สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube แล้วก็แฟนๆชาวรถขุดทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถ ขุดแขนยาวนะครับ ของ KOMATSU นะครับเป็นนี้ตัวนี้เป็นรถแขนยาว Super Long Boom นะครับ บูมยาวมากๆนะครับ18 เมตรนะครับ ของนะครับ KOMATSU นะครับ เป็นรุ่น PC 200 LC-8 นะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับเพิ่งถึงเมืองไทยนะครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ รีวิวจากด้านซ้ายของตัวรถก่อนครับ หม้อน้ำรังผึ้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้กรอง มีตัวปรับสลับ control ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ นี่นะครับ สภาพดีเลย ก็เป็นรถแขนยาว ช่วงล่าง LC นะครับ ช่วงล่างยาว นี่บั้นท้ายงดงามนะครับ สวยเลย รุ่น 8 นะครับ ของ KOMATSU นี่ครับ บูมสวยนะครับ ตรงๆ อย่างนี้เลย 18 เมตรยาวๆเลยนะครับ ช่วงล่างสวยนะครับ มาเต็ม นี่ครับ พี่ๆท่านใดหารถ นำเข้านะครับ สภาพดีนะครับ เป็นรถแขนยาวแบบนี้นะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมต้อมได้เบอร์นี้เลยนะครับ 0879118593 นะครับ โอ้ใบแท็กนะครับนี่ครับ เต็มๆนะครับ sprocket นะครับ ช่วงล่าง หัวโซ่ดีนะครับ สภาพสวย ใบแท็กใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบแท็กใหญ่ นี่ครับ อันนี้ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ก็ สภาพเลี่ยมดีนะครับ รถนำเข้านะครับ มือ2ญี่ปุ่น ไม่เคยใช้ในเมืองไทยนะครับ เพิ่งมาถึงร้านนะครับ รถจอดที่ร้านนะครับ ไม่มีปล่อยเช่านะครับ ก็เรามาดูรถกันได้ทุกวันนะครับ ตัวนี้ติดตั้งระบบลายแยกนะครับ ลาย สามารถใส่หัวกระแทกได้นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ดูนะครับ ก็เครื่องยนต์นะครับจะเป็น KOMATSU 6 สูบนะครับมี6สูบเทอร์โบ หม้อน้ำแยกส่วนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีลายแยกด้วยนะครับ นี่ใบใหญ่นะครับ ใบแท็กใหญ่ สภาพก็เลี่ยมๆดีนะครับ ช่วงล่างค่อนข้างเต็มนะครับ นี่นะครับ เป็น PC 200 LC นะครับ ช่วงล่างยาวก็เป็นรุ่น 8 นะครับ แขนยาวๆนะครับ 18 เมตร พร้อมลาย หัวกระแทกนะครับ ใส่หัวเจาะคอนกรีตได้นะครับนี่นะครับ มีแป๊บ2ด้านนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็สามารถใส่หัวแยก แยกได้เลยนะครับ ดูโซ่ด้านซ้าย ช่วงล่างมาค่อนข้างเต็มนะครับตัวนี้นี่ โดยรวมนี่ให้คะแนนอยู่ 80% เลยนะครับ แต่ก็มีสนิมบ้างนะครับ นี่ครับจอสีนะครับสวยๆเลยนะครับ ระบบดีไฟฟ้าเต็มพร้อมใช้งานนะครับ เบาะเดิมนะครับ ฝ้าสวยสะอาดดีครับ KOMATSU นะครับพี่ๆท่านใดหารถขุดแขนยาวนะครับ มือ2นะครับจากญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อเบอร์ต้อมได้เลยครับโดยตรงนะครับ 0879118593 นะครับ ครับตัวนี้บูม 18 เมตรนะครับรุ่น 8 ของ KOMATSU ครับพร้อมลายแยกนะครับก็น่าใช้มากๆนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ